ตอนนี้มีอาการเหมือนกรดไหลย้อน ท้องผูก แน่นจุกลำคอบริเวณหน้าอกเป็นบางครั้ง ส่วนมากจะไม่ถ่าย แล้วมันรู้สึกอึดอัดค่ะ
โอเค พี่สายรุ้งต้องไปแก้ปัญหาที่การถ่ายก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าถ่ายไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นกรดไหลย้อนหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติถ่ายไม่ออกเนาะอุจจาระมันจะแข็งเขาเรียกว่าภายในของเราอะค่ะ มันร้อนนะคะ เวลาปรับการถ่ายเนี่ยถามว่าอาหารที่กินเนี่ย ต้องปรับนะคะอาจจะกินพวกของทอดของมันขนมปังหรืออะไรเหนียวเหนียวเนื้อหมูเนื้ออะไรที่มันย่อยยากนะคะพอมันย่อยยากแล้วเนี่ยมันจะทำให้ถ่ายยากเนาะเพราะว่าท้องมันแน่นมันแข็งแล้วถามว่ากรดไหลย้อนทำไมขึ้นเพราะว่ามันถ่ายไม่ออกพอถ่ายไม่ออกอุจจาระค่ะมันแน่นอยู่ในลำไส้นะคะไม่ได้ถ่ายทุกวันพอมันแน่นแน่นแน่นทุกวันเนี่ยมันเหมือนรูทวารข้างล่างมันปิดนะคะลมมันไม่ถ่ายออกปกติเราผายลมเราอุจจาระออกเนี่ยมันจะโล่งท้องมันจะไม่แน่นไม่บวมไม่พองแต่ตอนนี้พออุจจาระเราไม่ถ่ายอะลมมันตีขึ้นนะคะลมมันย้อนไส้ขึ้นมาตีขึ้นกระเพาะขึ้นมาปุ๊บแบบ น้ำในลำไส้ที่พี่อ่ะ อย่างเงี้ยย่อยไม่เผาผลาญไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะน้ำในไส้พวกเนี้ยมันตีย้อนขึ้นนะคะหลอดอาหารพี่ก็กลายเป็นจุกอกเป็นกรดไหลย้อนถ้าพี่ถ่ายไม่ดีอ่ะนะคะเรื่องของตับมันมีปัญหาตับมันก็จะร้อนตับมีหน้าที่ในการขับพิษเหมือนกันนะคะสร้างน้ำดีในการย่อยอาหารพวกแป้งพวกไขมันนะคะถ้าของพวกนี้มันย่อยไม่ได้ตับพี่ทำงานหนักตับพี่ก็จะมีปัญหาอีกนะเปลี่ยนการถ่ายก่อนทำยังไงให้ถ่ายถ้าพี่ไม่ไหวจริงๆพี่ไปหาน้ำเกลือนะคะสวนทวารนะคะยี่ห้อไหนก็ได้แต่ถ้าซื้อตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นเนี่ยพี่ไปหานะคะยูดีซันพี่ไปซื้อ search หาใน Google ก็ได้ไม่ได้พรีเซนเตอร์เขานะหมายถึงว่ามันไม่ออกจริงๆค่ะมันเป็นที่สวนทวารนะคะเป็นน้ำเกลืออันละ9 บาทนะคะไปซื้อตัวนั้น มาใส่ตรงทวารของเรานะคะบีบน้ำเกลือเข้าไปสักประมาณ1 นาทีอั้นไว้นะคะจากนั้นค่ะมันจะถ่ายออกมาง่ายเลยแต่ถ้าพี่กลัวมวนท้องนะคะพี่บีบไปสักครึ่งหลอดทำไมยุ้ยถึงรู้ว่าใช้น้ำเกลือตัวนี้แล้วมันถ่ายออกเพราะว่าช่วงตอนที่ท้องอะค่ะยุ้ยท้องผูกไม่ถ่าย7 วันนะคะเพราะว่ามันท้องเนาะก็จะใช้ตัวเนี้ยพอใส่แล้วปุ๊บโผโล่งเฮ้ยคือมันออกง่ายพี่ทำยังไงก็ได้ค่ะให้พี่ต้องถ่ายทุกวันอาจจะใช้ตัวสวนคือยุ้ยไม่อยากให้ลูกค้านะคะ ถ่ายไม่ออกเนี่ยไปกินยาระบาย ส้มแขกมะขามแขกไม่แนะนำให้กินเพราะตัวมันจะร้อนอุณหภูมิมันจะร้อนมันจะกลายเป็นติดยาระบายแล้วตับพี่จะทำงานหนักถ้าตัวพี่ร้อนอ่ะพี่กินพวก ส้มแขกมะขามแขกยาถ่ายเยอะตัวพี่ร้อนตับพี่จะอักเสบเยอะกว่าเดิม ดังนั้นวิธีแก้ง่ายๆ ไปซื้อน้ำเกลือสวนทวารยี่ห้อไหนก็ได้ มาถ่ายออกเอาถ่ายให้ออกแล้วแก้การย่อยกรดไหลย้อนให้ได้ ห้ามกินน้ำเยอะหลังอาหารนะคะ ห้ามกินผลไม้หลังอาหาร ห้ามกินน้ำแข็งนมวัวหลังอาหาร เพราะมันจะถ่ายยากย่อยยาก ผักสดเหมือนกันต้องเลือกว่าผักสดตัวไหนที่ย่อยง่าย ไม่ใช่ไปกินถั่วงอกนะคะ ผักถั่วงอกผักสดย่อยยาก ถั่วฝักยาว ย่อยยากกะหล่ำแครอทย่อยยาก พวกกินสลัดนะคะต้องดูนิดนึงนะคะ ผักตัวไหนย่อยง่ายย่อยยาก บางคนกินสลัดแต่ท้องอืดกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันมีน้ำในผลไม้เยอะ แล้วก็ผักที่มันแข็งแล้วก็มันไม่ย่อย จะทำให้ท้องผูกท้องอืดแล้วถ่ายไม่ออกเนาะดังนั้นเนี่ยก็ปรับที่การถ่ายตามนี้ก่อน แล้วก็ เลี่ยงของทอดของมันของหวาน แล้วก็เคี้ยวข้าวให้ละเอียดนิดนึง กินภู่หลานไปก็ได้นะคะ ถ้าเป็นตับอักเสบกินภู่หลานแบบชาไปก่อนนะคะ สักเดือนที่2ค่อยกินแคปก็ได้นะคะ ให้มันล้างพิษล้างลำไส้ดูก่อนนะตามนี้ค่ะ แนะนำตามนี้เจ้า